สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมทักทายทีมงานเราตื่นกันหรือยังเอ่ยตื่นกันหรือยังนะครับ ส่งต่อกำลังใจดีๆข้อมูลดีๆให้กับทีมงานเราหลายๆท่านลืมครับ ลืมว่านี่คือวันใหม่ นี่คือชีวิตใหม่ นี่คือการเริ่มต้นใหม่ เราอาจจะดูข้อมูลดูข่าวดูสถานการณ์ต่างๆจนไม่อยากที่จะลุกจากที่นอน เหนื่อยท้อแท้สิ้นหวังอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ผมจะมาบอก5เรื่องสำคัญที่ต้องรู้5เรื่องจริงสำคัญที่ต้องรู้ นะครับ เพื่อไปต่อครับ ไปไหนต่อล่ะ แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนว่าเราจะไปที่ไหน เดี๋ยวรอทีมงานสัก2นาทีนะครับสวัสดีครับคุณกรชัยเข้ามาแล้วขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผมเข้ามาแล้วขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับทักทายยามเช้าๆนะครับ เขาเรียกว่าจุดอ่อนของคนส่วนใหญ่ในตอนเช้าคือ เราชอบเอาสิ่งที่มันไม่ส่งเสริมพลังงานของตัวเราใส่ลงไปในหัวของเราใส่ลงไปในเรื่องราวในชีวิตของเรา คำถามคือ เช้าๆอย่างนี้เราเอาของไม่ดีใส่ลงไปแล้วเราอยากที่จะเดินทางไปต่อแล้วครับอยากที่จะลุกเลยครับอยากที่จะวิ่งนะครับไม่ โคตรน่าเบื่อแล้วก็โคตรเหนื่อยสุดๆสวัสดีครับคุณสุพันธ์นี คุณวุฒิสวัสดีครับโอเคหมายเลขหนึ่งเสียงดังฟังชัดขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้เช้านี้เป็นเช้าที่ดีเป็นเช้าที่ทรงพลังของทีมงานเรา เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะปัจจุบันนี้หลายๆคนแทบที่จะไม่อยากตื่นไม่มีกำลังใจไม่มีความหวังลังเลสงสัยเยอะแยะมากมาย ผมเลยอยากที่จะมาบอก5เรื่องจริงสำคัญ5เรื่องจริงสำคัญ ในตอนนี้เพื่อไปต่อไปไหนกันแล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนสวัสดีครับพี่ไพฑูรย์ คุณวสันต์สวัสดีนะครับขอบคุณมากๆครับหมายเลขหนึ่งเสียงดังฟังชัด5เรื่องจริงสำคัญเพื่อไปต่อ นะครับข้อหนึ่ง <coughs> ข้อหนึ่ง ธุรกิจใหม่ยังเกิดขึ้นทุกวันครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง สิ่งที่เราได้เสพสิ่งที่เราได้เห็นสิ่งที่เราได้สัมผัสณปัจจุบันนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ธุรกิจใหม่ยังเกิดขึ้นทุกวันไม่เพียงแค่ในบ้านเมืองเราแต่ทั่วโลก แต่ทั่วโลก ยังมีคนคิด ยังมีคนลงมือทำยังมีคน ตัดสินใจยังมีคน ทำการสำรวจวิจัยสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ทุกวัน เป็นธุรกิจ เป็นการลงทุน เป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ทุกวันครับ นั่นแสดงว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เรายังคงต้องเดินทางต่อไป ใช้ชีวิตต่อไปมีความสุขต่อไป โอเคไหมครับและที่สำคัญนะ ต้องมีความหวังมีกำลังใจ ห้ามยอมแพ้ ห้ามอ่อนแอห้ามเอาข้อมูลลบๆแย่ๆใส่ลงไปในหัวของเราเป็นอันขาดนี่คือเรื่องจริงเรื่องที่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณต้อมนะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับหน้างานเป็นไงบ้างครับชิวๆเนี่ยหน้างานชิวๆสบายๆเดินทาง2นาที3นาทีนี่คือ mindset ที่เราจะต้องฝังลงไปในหัวของเรา อย่าคิดว่ามันจะต้องเป็นเรื่องยากลำบากเครียดหนักไม่เอาชิวๆแล้วเราจะได้อย่างนั้นจริงๆนะครับ5เรื่องจริงสำคัญเพื่อไปต่อข้อหนึ่งธุรกิจใหม่ยังคงเกิดขึ้นทุกวันครับ โอเคนะ ข้อ2ความสำเร็จใหม่ยังคงเกิดขึ้นทุกวัน บางคนนะครับอาจจะมีโอกาสได้อยู่ในกลุ่มอยู่ในช่องทางหรือว่ามี connection ที่เขาทำธุรกิจ แล้วเขามีผลลัพธ์มากมายมหาศาล แล้วเขามีผลลัพธ์มากมายมหาศาล คุณต้องว่ารอยกเสาเอกครับ โอเคครับขอแสดงความยินดีด้วยวันนี้ทีมงานเราก็ยกเสาเอกนะ ที่ไหนล่ะ หัวทะเลหรือเปล่าแถวแถวหัวทะเลหนองบัวสลาในโคราชนะครับทีมงานเรายกเสาเอกวันนี้ เชิญมาอยู่ <laughs> แต่ดูความเขาเรียก ดูความเหมาะสมก่อนว่ายังไงนะครับเพราะว่าในพื้นที่เขาก็ไม่ให้รวมตัวกันน่าจะเป็นการแสดงความยินดีไปทางออนไลน์ นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยวันนี้ทีมงานเรายกเสาเอกเสาโทแล้วคุณต้อมก็จะยกเร็วๆนี้สุดยอดมากๆนะครับย้อนกลับมาเสาเอกเสาโทนิดนึงของคุณต้อมที่โคกสูงแต่ว่าของทีมงานเราที่หัวทะเลอีกท่านหนึ่งในวันนี้เขายกวันนี้นะครับไม่รู้คุณต้อมวันไหน นะครับย้อนกลับมาในเรื่องของเสาเอกเสาโทนิดนึงไหนๆพูดแวะมาตรงนี้แล้ว ถ้าทีมงานเราสังเกตดูเฟส7ของผม เฟส7ของผมยังไม่มีพิธียกเสาเอกเสาโทอย่างเป็นทางการนะ เราเพียงแค่บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขอปรับพื้นที่ขอพัฒนา นะครับขอทำสิ่งที่ดีขึ้นแต่ถ้าทีมงานเราติดตามกันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอจะเห็นว่า เราจะมีพิธียกเสาเอกเสาโททุกๆเฟส แต่เฟส7ยังไม่มีนั่นแสดงว่าพิธียกเสาเอกเสาโทเราไม่จำเป็นจะต้องยกตั้งแต่หลังแรก เขาเรียกว่ายืดหยุ่นตามความเหมาะสม นี่คือ key นะ key ของการทำธุรกิจแล้วมีความสุขและประสบความสำเร็จ เราเชื่อ ใช้สติและปัญญาเชื่อในสิ่งที่โอเค นะครับสมเหตุสมผล แต่เราจะต้องมีความยืดหยุ่น แล้วถ้าเรามีสินแสมีหมอมีทีมงานที่ปรึกษาที่ดีนะครับเขาจะแนะนำในสิ่งที่ดีให้เขาจะไม่ยัดเยียดให้เราต้องทำต้องทำต้องทำเขาจะไม่บังคับยัดเยียดเราอย่างเดียว โอเคไหม ของผมที่ผมตั้งใจน่าจะเป็น หลังไม่หลังที่6ก็หลังที่7แล้วเราก็จะขออนุญาตนะครับให้สินแสนะครับทำอ้อมโปรเจกต์เลยทีเดียวและเราทำเพียงแค่ครั้งเดียวอ้อมโปรเจกต์ ส่วนเจ้าของบ้านท่านใดที่เขาสะดวกที่จะมาร่วมหรือว่าเขาจะทำส่วนตัวเขาอันนั้นไม่ว่ากันแต่เราก็จะบอกกล่าวสำหรับท่านใดที่จองบ้านมาเราจะบอกกล่าวเขาด้วย โอเคไหมครับยืดหยุ่นไม่ได้โอ้โหจะต้องซีเรียสอะไรมากมายขนาดนั้นแต่เราบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้วก่อนหน้านี้ ย้อนกลับมาในประเด็นที่เราคุยกันเช้านี้5เรื่องจริงสำคัญเพื่อไปต่อ นะครับเพราะว่าหลายๆท่านเครียดวิตกกังวลมากจนเกินไป จนไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะข้อ1ธุรกิจใหม่ยังเกิดขึ้นทุกวัน ข้อ2ความสำเร็จใหม่ยังเกิดขึ้นทุกวัน เมื่อวานนี้ประเมินเข้าหลายๆพื้นที่ อีก2วัน3วันนี่จะได้โอนแล้ว เห็นไหมครับ ทีมงานเราในกลุ่มไลน์ในกลุ่มออนไลน์ตอนนี้ขึ้นเฟส2เฟส3ไปแล้ว ลูกค้าจองติดต่อมาอย่างต่อเนื่องนี่คือความสำเร็จในระดับของเขาในจุดของเขา และไม่ใช่มีเพียงแค่จุดเดียว มีโอ้โหกระจายครอบคลุมเลยและเพียงแค่ในส่วนหนึ่งของธุรกิจนะและมีธุรกิจอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่เขาประสบความสำเร็จครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากที่ส่งต่อให้กับทีมงานเราเห็นภาพว่า เราจะต้องไปต่อโอเคไหมเราจะต้องไปต่อ ข้อ3นะครับ ครอบครัวใหม่ชีวิตใหม่ยังเกิดขึ้นทุกวันครับ ขออภัยนะครับขออภัยถึงแม้ว่าจะมีการตายทุกวัน มีโรคระบาดที่รุนแรงทุกวัน แต่เชื่อไหมมีเด็กที่เกิดใหม่ทุกวันเช่นกัน มีเด็กที่เกิดใหม่ทุกวันเช่นกัน แล้วก็มีคนที่แต่งงานใหม่ทุกวันเช่นกัน มีความรักเกิดขึ้นใหม่ทุกวันเช่นกัน มีคู่รักเกิดขึ้นใหม่ทุกวันเช่นกันมีการจีบกันมีการอะไรไปมาหาสู่กันทุกวันเช่นกัน นี่คือความจริงครับ และสิ่งมหัศจรรย์ ที่สุดยอดคือ มีเด็กตัวเล็กๆเกิดขึ้นใหม่ทุกวันเช่นกันครับ นั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าชีวิตเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ถ้าเราไปถามคนที่เขาเพิ่งได้ลูกคนแรกนะ ที่จริงอ่ะลูกทุกคนมีความหมายหมดแหละแต่ว่าคนแรกเขาเรียกว่ามันจะตื่นเต้นสุดๆถ้าเราไปถามคนที่เขาเพิ่งคลอดลูกคนแรกหรือว่าเพิ่งมีลูกคนแรกในวันนี้นะเอาวันนี้เลยนะ เขาจะตอบเราว่ายังไงเขาจะบอกว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตของผม ชีวิตของผมไม่มีคำว่ายอมแพ้ไม่มีคำว่าล้มเลิกไม่มีคำว่าหมดหวังแล้ว เพราะผมเพิ่งได้รับสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในโลก เพิ่งได้รับสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิต เห็นไหมครับ มันคือความหวังมันคือพลังมันคือการเริ่มต้นใหม่ชีวิต ที่เราสามารถมีได้เช่นกันครับ เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นสิ่งมหัศจรรย์ตรงนั้นแค่นั้นเอง โอเคไหมไปต่อนี่คือเรื่องจริงนะนี่คือเรื่องจริงนะ หมอยังคงทำคลอดทุกๆวันยังมีการคลอดใหม่ทุกๆวัน ยังมีการตรวจเฮ้ยเราท้องแล้ว3 เดือน4 เดือนทุกๆวัน โอเคนะครับ หลักฐานให้ทีมงานเรามีความสุขเลือกที่จะเดินทางอย่างมีความสุขต่อไปข้อ4ไม่ว่าจะยังไงนะครับเราจะต้องมีความหวังสู้ และเดินทางต่อไป โอเคไหม ไม่ว่าจะยังไงเราจะต้องมีความหวังสู้และเดินทางต่อไป ชัดเจน นะครับดูแลตัวเองให้ดี ดูแลหัวใจดูแลกำลังใจของตัวเองให้ดี และคนเดียวในโลกที่สามารถให้กำลังใจตัวเราเอง motivate ตัวเองสร้างแรงผลักดันให้กับตัวเองได้ทุกๆวันคือตัวเราเอง ผมถึงบอกไง15 นาทีตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับอย่าให้เกิน15 นาที15 นาทีแรกตื่นขึ้นมาเดินไปที่หน้ากระจก ขอบคุณชีวิตของตัวเองที่ยังมีลมหายใจวันนี้ แล้วพูดถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของตัวเราขอบคุณลูกที่น่ารักของเราขอบคุณครอบครัวที่น่ารักของเรา แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันคือเจ้าของโครงการฉันคือเจ้าของโครงการกูคือเจ้าของโครงการ นี่คือสิ่งที่เราต้องพูดกับตัวเองครับ เพื่อเดินทางไปต่อ ห้ามเสพข่าวลบแย่ๆห้ามเอาอะไรห่วยๆเน่าๆใส่ลงไปในหัวเราเป็นขาตอนเช้าๆเนี่ย มันไม่ work สำหรับการเดินทางนี่คือเช้าๆที่เราจะต้องเข้าใจนะว่าธุรกิจใหม่ยังคงเกิดขึ้นทุกวันความสำเร็จใหม่ยังคงเกิดขึ้นทุกวัน ครอบครัวใหม่ชีวิตใหม่เด็กตัวเล็กๆยังคงเกิดขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะยังไงเราจะต้องมีความหวังสู้และเดินทางต่อไป ข้อ5เราจะต้อง เดินทางต่อไปเพื่อ อะไรบางสิ่งบางอย่างทุกคนจะต้องมี เป้าหมายใหญ่เป้าหมายนั้นเพื่ออะไร1 2 3 4ต้องมีหาให้เจอ ยกตัวอย่าง เพื่อน้องบอสน้องเบส เพื่อลูกชายที่น่ารักของผมเห็นไหมครับ เพื่อจิตวิญญาณของพ่อแม่ผมที่เขาส่งต่อให้ผม ผมจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ผมได้เกิดมาทั้งทีในชีวิต ผมได้เป็นหนึ่งในลูกของพ่อโฮ่แม่บัวผมจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆผมจะไม่ทำให้ ความรักของพ่อของแม่ของผมสูญเปล่า ผมจะไม่ทำให้ความรักที่ยิ่งใหญ่ของพ่อของแม่ของผมสูญเปล่าเป็นอันขาด โอเคไหม วันนี้พ่อแม่ผม ท่านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะไม่ยอมให้ความรักที่ใหญ่ที่ท่านส่งต่อไว้ให้ผมเนี่ยสูญเปล่าเป็นขาด ผมเคยบอกแล้วนะถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยท้อแท้หดหู่สิ้นหวังหรือว่าไร้ค่าอะไรก็แล้วแต่ โดนดูถูกเหยียดหยามรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าด้อยค่า ให้คุณไปถามคนที่รักเรามากที่สุดบนโลกใบนี้สองคน พ่อแม่ หนูมีค่าไหมผมมีค่าไหมฉันมีค่าไหม เขาจะบอกว่าคุณคือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้คุณไม่ใช่เพียงแค่มีค่าแต่คุณคือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ในชีวิตของเขา เข้าใจไหมครับ เราทุกคนคือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ ห้ามดูถูกตัวเองเป็นขาด ถ้าใครที่ดูถูกตัวเองนั่นเท่ากับว่าเราดูถูกพ่อแม่เราเราดูถูกคนที่รักเรามากที่สุด ด้วยเช่นกัน ถ้าใครที่มีลูกอยู่เราจะรู้ว่าเรามีสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้อยู่เช่นกันและเราไม่มีทางที่จะยอมแพ้ได้ไงเพราะว่าเรามีสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้อยู่กับตัวเราเองแล้ว สวัสดีครับพี่ตองคุณสมเกียรตินะครับคุณปัญญา ภายในปีนี้ขึ้นเสาเอกเสาโทแน่นอนสุดยอดมากๆฉันต้องได้เซลฟี่หน้าโครงการของฉันเองและต้องเป็นโครงการเป็นชื่อที่เป็นชื่อโครงการที่ฉันและครอบครัวเป็นผู้ตั้ง โอเคไหม ไม่ใช่ไปอิงกับโครงการของอื่นเขาไม่เอา ต้องเป็นชื่อโครงการของเราและครอบครัวที่เราได้ตั้ง โอเคนะครับข้อ5เราต้องเดินทางต่อไปเพื่อ1 2 3 4ไปหาให้เจอว่าเพื่ออะไรเพื่อใคร เพื่อคนที่เรารักเพื่อเป้าหมายเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา เพื่อจิตวิญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อส่งต่ออะไรบางสิ่งอย่างไว้ให้กับโลกใบนี้ หาเพื่อ นั้นให้เจอเป็นเพื่อที่โดนใจเรานะไม่ต้องไปสนใจอะไรเป้าหมายของอื่นไม่ต้องไปแคร์คนอื่นไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้นเพื่อที่โดนใจ เราจริงๆนั่นแหละคือแรงผลักดันที่มหาศาลครับ โอเคไหมครับ ขอเช้าเช้านี้นะครับขอหมายเลขหนึ่งสำหรับทีมงานเราทุกคนครับ เช้าเช้านี้ขอหมายเลขหนึ่งสำหรับทีมงานเราทุกคนที่เราจะเดินทางไป ต่อครับ ขอหมายเลขหนึ่งสำหรับทีมงานเราทุกคนที่เราจะเดินทางไปต่อครับ โอเคครับกฎหมายเลขหนึ่งมา กฎหมายเลขหนึ่งมาเนี่ยครับ เช้านี้เราพูดคุยสื่อสารกันใน5เรื่องจริง5เรื่องจริง เพื่อที่เราจะได้ไปต่อ บางคนลืมไงบางคนไปเสพแต่ข่าวลบๆแย่ๆตายอีกแล้วโอ้โหยอดพุ่งทวีคูณใกล้ตัวเราเข้ามาแล้ว ยังไม่รู้วิธีการต่างๆนานาเลยธุรกิจจะไปต่อได้ไหมนี่เราจะไปยังไงต่อโอ้โหไม่มีแรงเดินทางไปต่อแล้วครับดังนั้นผมก็เลยมาบอกว่า5เรื่องจริงไง5เรื่องจริงที่เราจะต้องเข้าใจ ที่จริงเหตุการณ์สถานการณ์วิกฤตต่างๆมันเกิดขึ้นมาโดยตลอดแหละแต่มันอาจจะไม่ได้รุนแรงและไม่ได้ถูกขยายเยอะขนาดนี้ เข้าใจไหมครับและนี่อีกฝั่งหนึ่งของชีวิตเราจะต้องเข้าใจ5เรื่องจริง ธุรกิจใหม่ยังคงเกิดขึ้นทุกวันนะความสำเร็จใหม่ยังคงเกิดขึ้นทุกวัน ครอบครัวใหม่ชีวิตใหม่ยังคงเกิดขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะยังไงเราจะต้องมีความหวังสู้และเดินทางต่อไปและขอให้ทีมงานเราทุกๆคน เดินทางต่อไปเพื่อ อะไรไปหาให้เจอกฎหมายเรื่องหนึ่งมานะครับ เราจะต้องเดินทางต่อไป เราจะต้องเดินทางต่อไปเราจะต้องเดินทางต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ โอเคไหมครับเดินทางต่อไปกฎหมายเลขหนึ่งรัวๆมาเลยครับ กฎหมายเลขหนึ่งมาเลยขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆขอส่งต่อกำลังใจเช้าๆนี้ให้กับทีมงานเราทุกๆคน นะครับกฎของผู้ชนะมีเพียงข้อเดียวคือห้ามล้มเลิก กฎของการใช้ชีวิตมีเพียงข้อเดียวเช่นกันสุดๆและดีที่สุดเลยคือ อย่าเชื่อใครตั้งแต่แรก โอเคไหม ถ้ามีหลักฐานว่าคนอื่นทำได้ทำไมหนังหน้าอย่างเราจะทำไม่ได้ แล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไป สวัสดีครับบ๊ายบาย